ไม่ค่อยมีเวลาทำบุญ สวดมนต์บทนี้ ห้านาทีก่อนนอน พุทธคุณสูงมาก เทวดาจะรักษา น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ บทสวดมนต์ก่อนนอน นับเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ โดยในแต่ละวัน เราต้องพบเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตเป็นสุข ไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆ ที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย เมื่อกลับถึงบ้าน เราต่างก็ต้องการเวลาพักผ่อน อยากนอนหลับสบายๆ การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบ ผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ได้ทำมาในแต่ละวัน ให้กับเพื่อนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิ จิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใส พร้อมที่จะไปสู้กับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งในบทสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพ ในตัวเองอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทาง ให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันได้อย่างราบรื่น ฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งปฏิบัติได้ทุกวัน ก็ยิ่งจะส่งผลดีในเรื่องของสมาธิ ปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างละเอียด รอบคอบ และใจเย็นมากขึ้น คุณผู้ฟังคะ การสวดมนต์ก่อนนอน ก่อนอื่น ให้เริ่มต้นกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วจึงกล่าวบทสวดมนต์ บทสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทสรรเสริญพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทไตรสรณคม พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ ไตรสรณคม มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ ได้มีพุทธานุภาพให้พระสาวกทำการบวชกุลบุตรได้ โดยการเปล่งวาจา ระลึกถึงไตรสรณคม แล้วก็เป็นภิกษุได้อย่างสมบูรณ์ พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต พระเถระองค์สำคัญในยุคปัจจุบัน ท่านกล่าวว่า สรณะทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มิได้เสื่อมสูญ อันตรธานไปไหน ยังปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่กลางป่า หรือเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามก็ปรากฏแก่เขาทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคลจริง เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงแล้ว จะแคล้วคลาดจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้แน่นอนทีเดียว บทสวดอิติปิโส อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาลิ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ คุณผู้ฟังคะ อานิสงส์ของบทสวดอิติปิโส ตามความเชื่อที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เชื่อว่าการสวดบทอิติปิโสจะช่วยทำให้มีสมาธิ จิตใจสงบ เสริมกำลังใจ ทำให้แน่วแน่ เข้มแข็ง และกล้าหาญ เมื่อครั้งที่จะต้องเดินทาง หรือค้างแรมในสถานที่ต่างถิ่น หรือสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย นอกจากนี้ บทสวดอิติปิโสจะช่วยคุ้มครอง ป้องกันอันตราย จากภยันตรายทางอากาศ แต่ในปัจจุบัน นิยมสวดเพื่อสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตา และความเป็นสิริมงคล ป้องกันอันตราย รวมถึงคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดในด้านอื่นๆ การสวดบทอิติปิโส สามารถสวดได้ตลอดเวลา ไม่มีข้อกำหนด จะสวดตอนเช้า เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนออกจากบ้าน หรือสวดก่อนนอน เพื่อให้จิตใจสงบสุข และนอนหลับสบายก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ตามความเชื่อส่วนใหญ่ เชื่อว่ายิ่งสวดมากเท่าไหร่ จะยิ่งดีต่อตนเอง โดยบางคนเลือกสวดวันละสามจบ เก้าจบ ตามเลขมงคล และ หนึ่งร้อยแปด จบ ตามเลขกำลังนพเคราะห์ รวมกันทั้งหมด บางคนเลือกสวดตามอายุตนเอง หรือสวดเพิ่มอีกหนึ่งจบ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าจะต่อชะตา อายุตนเองก็ได้ ในส่วนของความยาวของการสวดบทอิติปิโสนั้น จะสวดบทอิติปิโสแบบย่อก็ได้ แต่ถ้าใครมีเวลา และต้องการสวดบทอิติปิโสแบบยาวก็ได้เช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคน เพียงแค่ตั้งใจ และตั้งสมาธิให้แน่วแน่ ก็เพียงพอแล้ว บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อะหัง สุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรค อันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กาย ทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่โบราณ บัณฑิตทั้งหลาย ปฏิบัติต่อกันมาเป็นลำดับ เพราะเห็นประโยชน์ว่าการแผ่เมตตานี้ จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำ มีจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็นลงได้ และทำให้มองเห็นว่าการที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางนำให้โลกเกิดสันติสุขได้ และเมื่อตัวเองได้รับความสุข แม้เพียงเล็กน้อย ก็ต้องการให้เพื่อนร่วมโลกได้รับความสุขอย่างนั้นบ้าง จึงได้แผ่กระแสจิต อันเยือกเย็น และอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น ซึ่งก็มีคำแนะนำ ก่อนเริ่มการสวดมนต์ก่อนนอน เราจะต้องทำสมาธิ และจิตใจให้แน่วแน่ จดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ ไม่เอาใจไปตามสิ่งรบกวนรอบข้าง หรือถ้าหากใครไม่สามารถทำได้ อาจลองสวดมนต์ช้าๆ เป็นจังหวะให้ระลึกถึงองค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากการปฏิบัติสำเร็จ และเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเป็นอย่างมากในทุกด้าน เริ่มทำกันเสียตั้งแต่ตอนนี้เลย ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ วันนี้ทางเราได้นำเรื่องราวธรรมะ มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง ก็ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญกันแล้ว ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวในครั้งนี้ หากท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงค่ะ สุดท้ายนี้ทางเรา ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผลให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ